สบายดีสบายดีสวัสดีสำหรมพี่น้องสบายดียามแรงๆเนอพี่น้องมาพบกันเผอกันอีกแล้วในช่วงแรงๆหลังจากลิดที่แล้วเนาะเพราะว่าข้าอยากปลูกพักพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าพักมันแพงกเนาะสำหรับสําหรับคนปูกเคยกินอยู่บ้านข้าเคยปลูกเองก็ว่าแพงกเนาะพี่น้องแต่ว่าสําหรับอันนี้แถวนีเพิ่นก็ว่าธรรมดานะพี่น้องคาเทียบกับคาของทีนะมันกับบริเแพงกนะ แต่ว่าถ้าข้าปุ๋เยเองข้ากะทิกะิประหยัดกลัวนะพี่น้องมาพี่น้องทำการปลูกพักได้ขิดดินมากเนาะขิดดินเนี่ยกะไปตักมากอยู่บ้านหนะของพิจนณ่เนาะมาผสมพี่น้องขีดดินเป็นปุ๋ยนะมาผสมกันใส่มือโหดแดดพี่น้องมันจังสีถานะ เบี้ยพักเข้าว่าท่านเดือสื่อนอ,อนนี่เป็นอันนี้เป็นพักหอมทีสื่อมากเซร่าผลใดพี่นอ้องแต่ว่าข้าตัดแต่ใบมันไปนกินตดมันท้าสีเอามาปลูกนพี่นอ้องสุดก้อนปลูกไว้ไปเที่ยวกับตายเนาะสุดยุดจักว่าสีักสิรอดจบิรอดพี่นอ้องแต่ว่าปลูกแล้วกับชิเมื่อเมื่อเล่ากับสีบัวย่างกับบัว วันนี้มันสิวทุมพุมเนาะแต่ว่าบัตมันแหล่เท่ากับสียาอย่างไรที่เนาะบัตพักเท่าติดบัตมันตรงกลางแสงแหลดเท่ากับจังสียา หลอดบอลลอดเนาะพี c, ANE, nó, ố, ่น nah ้องหลอดปุ๊บเบิ้งหลอดจะเอาบอลล็อกกระถิ่เนาะต้องสิหลอดยังประเด็นเนาะพี่น้องปุ๊กล่องเบิ่งนะ ค่ะบางคือม่ใหญ่ หลังจากที่ต้มน้ำใหม่ไปเนาะเมื่อวานนี้พี่น้องต้มไว้ให้ได้คลิปก่อนก่อนว่าสีแกงตอนนี้ว่าสีแกงแต่ว่าพี่จอนน่บอกว่าต้มจืดแต่ว่าบ่กค่อยเห็ดต้มจืดจ้กเถื่อนพี่น้องเถื่อนนี่เป็นเถื่อนทำอิดเดอร์เห็ดต้มจืดน้ำใหม่ใส่กระดูกหมูแล้วก็ซื้อเห็ดมาพี่น้องอันนี้จักแม่นเห็ดเอียงกะโบนแน่ใจคือกันเด้อพี่น้องเห็ดหอมบ่แต่เราหัว่าเห็ดอันนี้เขาใส่ต้มจืด แล้วก็ซื้อมกะกโพดมาพี่น้องซีฟักสามสิบห้าบาทเนาะเ<ม>ห็นในโลดตัดกันเลยมกะกโพดหวานกันเลยซื้อมาพี่น้อง<ม>ต้มจืดกระดูกอ่อนหมูปีใหม่ใส่ซอสถอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่เกลือใส่ข่าใส่น้ำตาลเนาะพี่น้องในหมอน,นี่แล้วก็ใส่พริกไทยพริกไทยแล้วก็ใส่กระเทียมหากพักหอมปอก แะพี่น้องเราใหม่เข้ามาพออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องเพราะว่าเราหลังดีแด่ละพี่น้อง หนาตาของต้มจืดเท่ากระซิประมาณนี้เจ้าพี่น้องใส่เห็ดลงไปแล้วนเนาะบอเคยเห็ดจะเขื่อนได้พี่น้องต้มจืดโบโมหูสัม,มารุษฎของต้มจืดเป็นแนวใดนะแบบว่าบอเคยกินพี่น้องบอเคยกินต้มจืดนอไมใ้ใส่ใส่หมูนะปกติทำนี่นอไม้ส่วนใดแต่เสร็จแต่เมนูแกงเนาะพี่น้อง แล้วก็สิถอดไข่นะ่ะเพราะว่าต้่มจือดอย่างเดียวย่างแบบว่ามันมันสีบ่ม,มีของแกมะนะพี่น้องก็เลยถอดไข่มาพี่น้องมาซีมต้่มจืดของเราไปเลยยางพดบบดูบได้พดเป็นพดพี่น้อง Mãe. คิดว่าไรล่ะล่ะพี่น้องโมเคยกินตุ่มจืดก็เถื่อเนาะโ mm. มะหูว่ารสชาติตุ่มจืดแบบว่ามันสิเป็นแบบใดนะพี่น้องมันสิคือกันกับที่เขาตกอยู่่ mm. แต่ว่าเฮ็ดเขาใส่น้ำรังเนาะพี่น้อง mm. เฮ็ดเปลือยอยู่ไว้ได้วคอซิมเฮ็ดก่อนเนื้อเฮ็ดสุบก่อน อจอนี่ได้กินของอร่อยอีกแล้วสวัสดีเด้อสบายดีครับทุกคนเป็นตะกร้อให้ปีใหม่อุร้อนร้อนเหอมร้อนอะไรที่ร้อนร้อนไม่ค่อยกลัวหรอนน้ำร้อนก็ไม่กลัว Được rồi Được rồi. ในใจผมคิดว่าขออมูเยอะๆขออมูเยอะๆ <c oughs> <c oughs> พี่ใหม่ก็ตักเ <c oughs> ยะอะแล้วเอาตอนบอ,อนอำเอาตอนเยอะๆตอนคนชอบตอนเนาะโย มาเพียกมาเดี๋ยวชิมให้ดูข้งแรกของปีใหม่เป็นไงต้มนี้ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะต้มจี๋ตึงตื่นร้รองให้น่าแป๊ะ <c oughs> โอเคไหมอร่อยนะ <c oughs> ได้ดมไม่เคยทำ กำลังนี่เนาะพี่จอนี่กับน้าน้าแปะกระลังเห็ดหัวเนาะพี่น้องแต่ว่าเพราะท่านได้แล้วหรอกกระลังเทค่ะก็ได้ผักกินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวเช้าประมาณเก้าโมงสิบโมงแต่ละเมื่อก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงยำได้แล้วอืมแล้วยมขึ้น เดี๋ยวเฮากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อ,อง,ออองก,กินข้าวต้มจืดหลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเนาะพี่น้องสีมาแกเบิ่งของสั่งเนาะพี่น้องอันนี้เป็นโต๊ะเนาะพี่น้องโต๊ะ ซื้อมาหกร้อยสี่สิบแปดต่าโต๊ซื้อมาไว่ว่างไวอยู่ที่พัก กตอน,าน,านามาไหย,ย่องมาแ่ก็สอ ประกอบแบบบริยาน้องที่ดองประกอบง่ายหกร้อยสีบบาท อ่งแพอได้วางของไว้ด้านซดข้มาสวยหลังกล้องไม่ได้พูดแบบนี้ ประกอบโต๊ะเดียบรอย้องพี่น้องต่างไว้ยในแล้วเนาะ,ะบะบะสีปลาใบเบืองน่ะมันกะขับพี่น้องเพราะว่าห้องขวมันแข็ะนะ mm hmm. เดี๋ยววันน mm ี hmm. คอยจัดใหม่อีกเถื่อนึงเนาะพี่น้องวาเสีเอาไปวางไว้ใซแต่ว่าตอนนี้ว่างไว้นี้ก่อน mm hmm. ตอนนี้กะใบซ้า,าม,มุ่งกวัาพี่น้องออกมาปลูกพักเม mm ื hmm. ่อวานนี้ไปซื้อในพักมาเนาะพี่น้องในงห้องของปอะ กับในแบบักไนแบบเคืออันนี้เป็นที่ห้าปลูกไปเมือว่านนี่เลยพี่น้องผักคอมบัวกับผักคอมจีนจะขี่หลอดบลอดเนาะพี่น้องก็ลองปลูกไปบึงอันนี้ก็ดินห้าผสมเนาะพี่น้องผสมดินสีดำดำกับขี้ดินทั่วไปแถวนี้แล้วพี่น้องเอามาใส่กระถางปลูกลองบึงพี่น้องวาสิหลอดหรือบลอดเนาะวาสิ ใหญ่หรือบ่ใหญ่เดี๋ยวผสมดินให้เขาเกินก่อนที่หนองเดี๋ยวพี่แม่สีผสมดินดำก็ดินเบืองดุ่มกับดินซีนี่คนเขากันแต่ก็สิเอาในพักมาปลูกนอกบานนี่ ข้ารักมากหรือว่านี่เนาะสามสามอย่างพี่น้องแม่ปลาคอมแม่มะพริกแล้วก็นแม่มะเขือเนาะพี่นออ้องกันลุมๆเอา ไม่ได้ขึ้นอะไดทีนึงเพื่อทำกระเปบาเินออกมาเงืจ็บที่เทือก็เหนื่อยทีนหวานับสิกะเนิ่น้บทีเริ่มแล้ にないのいあの。